สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยครับ
คู่หูทนายป่วยครับผมอ่าวันนี้ก็อยากจะสอบถามน้องไอซ์อีกสักหนึ่งข้อ หมายความว่า
ครับ
บางคนเนี่ยเห็นเงินเล็กๆน้อยๆห้าร้อยหนึ่งพันห้าพันบาท
อืม
ก็คือมีคนมาจ้างเราไปเปิดบัญชีม้า
อ่า
เพื่อให้กับอีกบุคคลหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรเราก็ไม่สนใจเราแค่รับเงินเขามา แบบนี้เราจะมีความผิดไหมครับ และเราจะมีวิธีแก้ยังไงบ้างครับ สมมติถ้าเราคุบพลาดไปเปิดบัญชีม้าแล้ว
คือโดยหลักเนี่ยเวลาเขาอันนี้พูดถึงในแนวของตำรวจเวลาเขาสืบสวน หรือว่าเวลาคนโอนเงินไปมันจะขึ้นชื่อของเจ้าของบัญชี
อืม
ถ้าสมมุติเวลาเขาดำเนินคดีเขาก็จะมาดำเนินกับเราก่อนเลยเบื้องต้น ทีนี้ถ้าเกิดเราพลาดไปเปิดมารับเขามาจ้างให้เปิดบัญชีแล้วเราก็รับเงิน จากนั้นเขาเอาบัญชีไปใช้ทำอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ วิธีแก้นะครับก็คือให้เราไปยังธนาคารที่เราเปิดบัญชีนะครับผมแล้วก็ไปปิดบัญชีเสียเลยนะครับอ่าเพราะป้องกันนะครับ ป้องกันว่าหากในอนาคตเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราจะได้ว่าผมเนี่ยมีเจตนาปิดบัญชีแล้วนะ
อืม
อ่าเพื่อป้องกันตัวเองจะได้มีพยานหลักฐานนั่นเอง
อืม แต่ว่าการเราไปเปิดบัญชีม้าเนี่ยยังไงมันก็จะมีความผิดอยู่ เราก็ไม่สามารถจะไปปฏิเสธได้ เพราะว่าการที่เราไปเปิดบัญชีเนี่ยสมมติถ้ากฎหมายมันเขียนชัดเจนว่าการเปิดบัญชีเนี่ยก็ต้องเปิดบัญชีเพื่อตัวเองใช้ ถ้าไปเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้เนี่ยก็จะมีความผิดฐานอ่ารับจ้างเปิดบัญชีเออ
รับจ้างเปิดบัญชีซึ่งก็จะมีโทษตามกฎหมายนั่นเองนะครับผม
แต่มีประโยชน์
อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์ให้กับพวกเรา
Subscribe คู่ทนายป่วยด้วยครับ
แต่วันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ